สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์วิบากที่หลายคนรอคอยกันอย่างมาก นั่นก็คือ Kawasaki KX ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ถือเป็นรถที่เป็นที่นิยมในวงการวิบากและกีฬามอเตอร์สปอร์ตทั้งในประเทศและต่างประเทศ มาดูกันว่าเจ้า เค เอ็กซ์ ห้าร้อย รุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ของตัวรถกันก่อนเลย Kawasaki KX ห้าร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการออกแบบที่ล้ำสมัยและเต็มไปด้วยความเท่ในทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวหรือสีเขียวที่สวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ คันนี้ยังคงคงสไตล์ดั้งเดิมของ เค เอ็กซ์ แต่มีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับการใช้งานในสนามแข่งมากยิ่งขึ้น เรามาพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้าง เค เอ็กซ์ ห้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า จะใช้เครื่องยนต์ สอง จังหวะที่มีกำลังสูงสุด และยังคงระบบการขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพ โดยเครื่องยนต์ที่ใช้ใน เค เอ็กซ์ ห้าร้อย ใหม่มีกำลังที่ดีกว่าและตอบสนองได้ดีในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยโคลน คุณจะรู้สึกถึงความแรงของมันในทุกการขับขี่ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการพลังในการขึ้นเนินหรือลุยผ่านอุปสรรคต่างๆ ระบบกันสะเทือนก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ เค เอ็กซ์ ห้าร้อย คันนี้จะมีการปรับปรุงให้สามารถรองรับการกระแทกได้ดีขึ้น การขับขี่ในสภาพเส้นทางที่ยากลำบากหรือการกระโดดที่สูงขึ้นก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะเจออะไร เค เอ็กซ์ ห้าร้อย ก็พร้อมที่จะรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาดูกันที่ระบบเบรกกันบ้างรถรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเบรกที่ทันสมัย ใช้ดิสเบรกที่มีความสามารถในการหยุดรถได้ดี แม้ในช่วงเวลาที่ต้องการความเร็วสูงและแรงดึงที่รุนแรง ทำให้การควบคุมการขับขี่ในทางที่คดเคี้ยวหรือในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเป็นไปได้อย่างง่ายดาย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีการควบคุมและความปลอดภัยที่ได้รับการพัฒนาขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของระบบการส่งกำลังที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์และการตอบสนองจากเครื่องยนต์เป็นไปได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ Kawasaki KX ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายในการขับขี่ทั้งในสนามแข่งหรือในการขับขี่ระยะยาว ความสะดวกในการควบคุมและการออกแบบที่ให้การทรงตัวที่ดี ทำให้คุณสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจ แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทาย การออกแบบที่สมดุลและความแข็งแกร่งของตัวรถยังคงทำให้ เค เอ็กซ์ ห้าร้อย เป็นตัวเลือกที่หลายคนต้องการทั้งในกลุ่มนักแข่งมืออาชีพและผู้ที่ชื่นชอบการขี่มอเตอร์ไซค์วิบากในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ สำหรับใครที่เป็นแฟนๆของมอเตอร์ไซค์วิบากและต้องการอัปเกรดรถคู่ใจ หรือกำลังมองหารถที่มีประสิทธิภาพสูงไม่ว่าจะใช้แข่งหรือใช้งานทั่วไป Kawasaki KX ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ถึงแม้ว่า เค เอ็กซ์ ห้าร้อย จะเป็นรถที่ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่บ้าง แต่ด้วยการออกแบบที่คำนึงถึงความคล่องตัวและความเสถียรในการขับขี่ จะทำให้คุณรู้สึกถึงความพึงพอใจในการใช้งานอย่างแน่นอน สรุปได้ว่า Kawasaki KX ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในรถจักรยานยนต์วิบากที่ไม่ควรพลาด ไม่ว่าคุณจะเป็นนักแข่งที่ต้องการเครื่องยนต์ที่แรงหรือแค่ต้องการรถที่ให้ประสบการณ์ขี่ที่ดีที่สุด เค เอ็กซ์ ห้าร้อย จะตอบโจทย์ทุกความต้องการ หากใครสนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมและข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ Kawasaki KX ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ที่ช่องของเราหรือสามารถไปทดลองขับและสัมผัสประสบการณ์จริงได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Kawasaki ใกล้บ้านคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่น่าสนใจในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี